ยังไงวะ สวัสดีครับ ไม่ได้ซ้อมเนาะโอเคมาก็จะบอกว่า เอ็ม ศูนย์ เจ็ด เข้ามาแล้วนะครับ ก็เอ่อเมื่อรอบนี้มันมีเข้ามาแค่บางส่วน วันนี้ผมเล่าให้ฟังแค่ทรง Dreadnought ก่อนละกัน วันนี้ผมหยิบ Dreadnought สี Sunburst มา มีตัวเต็มแล้วก็ตัวเว้านะครับอ่าเผื่อใครยังไม่รู้จักตัวนี้นะครับ เป็นเป็นรุ่นที่ถือว่าขายดีของผมแล้วเป็นตัว All Solid ที่ราคาเอ่อตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อืมเป็น All Solid นะเผื่อใครยังไม่รู้จักผมเล่าให้ฟังก่อนละกันโอเค ตัวนี้จะเป็นหน้าไม้ spruce นะฮะ เป็นไล่สีวินเทจ เป็นสีที่สวยงาม ผมชอบมากๆนะ สี Sunburst ลงที่รุ่นนี้ที่ให้โรงงานทำเป็นสีวินเทจนะ ให้เขาเกลี่ยสีแบบ เอ่อ ไม่ต้องสม่ำเสมอนะฮะ อืม อันนี้ผมเป็นระบุไปเองนะครับ ไม่อยากให้ไม่อยากให้ซ้ำใครนะ โอเค หน้าไม้ solid spruce ข้างกับหลังจะเป็น solid mahogany นะฮะ ตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าผมอัปเกรดอะไรมาบ้างสำหรับล็อตนี้นะ อันนี้จะเป็นล็อตที่สี่แล้ว มาล็อตที่สี่แล้ว เอ่อหลังจากนี้ผมจะพยายามเอ่อปีนี้ให้ให้มีขายทั้งปีอีกเหลืออีก สองสาม เดือน อยากให้มีจำหน่ายนะผมก็ plan ไว้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วง แต่ว่าบางอย่างบางทรงอาจจะยังยังไม่มีนะ ยังไงก็ลองถามมาดูแล้วกัน เพราะว่ามันจะทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะผมก็จะมาเล่าจะมาอัปเดตให้ฟังตลอดว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง แต่ว่าเบื้องต้นอ่ะผมเอา Dreadnought มาเล่าให้ฟังก่อน อืมก็ยังเหมือนเดิมนะฮะหน้า spruce หลังข้างมะฮอกกานีเป็นไม้แท้ทั้งตัวนะคอมะฮอกกานีเอ่อ bridge จะเป็น rosewood fingerboard rosewood นะฮะโอเคหมุดเป็นพลาสติก nut saddle เป็นทัชคิว pickguard เกรดคุณภาพนะเป็นเป็นยางนูน สุดแล้วนะครับสำหรับสำหรับ pickguard ที่เป็นคุณภาพนะแปะแล้วไม่ให้ พอเวลาเขาแปะแล้วไม่ให้เสียง drop นะฮะไม่เหมือนเอามือไปอุดไม่เหมือนพลาสติกนะฮะ headplate rosewood โอเคมาผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียของล็อตนี้ อืม อ่าผมปรับสามอย่างผมปรับเปลี่ยนสามอย่างเอ่อแก้ไขข้อบกพร่องสามอย่างข้อแรกคือเอ่อลูกค้าบ่นนะฮะ headplate ในล็อตที่ผ่านมาเป็นฟองอากาศ แล้วเราก็ผมก็แจ้งโรงงานเรียบร้อยแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะแล้วตาม body เป็นฟองอากาศก็เท่าที่ดูก็มีบ้างเพราะมันเป็นมันจะเป็นตามดเพราะว่ามันเป็นร่องของไม้เออก็ยังมีบ้างแต่น้อยลงแต่ headplate คือหายไปเลยนะฮะอันนี้เพราะว่ามันเด่นเกินนะครับก็เลยให้เขาแก้ไขเรียบร้อยเออแล้วก็ เอ่อที่ผ่านล็อตที่ผ่านมาอีก fret สากคือเขาไม่ทำความสะอาดหน้า fret ให้นะรอบนี้ก็เรียบร้อยลื่นปลื้ดนะฮะสายโซโล่ไม่ต้องไม่ต้องไปนั่งทำความสะอาดแล้วไม่ต้องขัดไม่ต้องเช็ดด้วยผ้าอะไรแล้วลื่นมาเลยนะฮะโอเค ส่วนข้อที่สามจะไม่ใช่การแก้ไขแต่เป็นการเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเพิ่มคอ diamond เป็นคอเพชรแล้วนี่เห็นไหมเสริมความแข็งแกร่งนะฮะ เออนี่ เป็นส่วนใหญ่จะอยู่ในกีตาร์ที่อยู่ในเกรด high-end ขึ้นไปนะครับที่จะชอบทำเป็นคอเพชรแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เสริมอะไรมากผมว่าเป็นเพิ่มความสวยงามละกันให้มองอย่างนี้ละกันเพิ่มความสวยงามเพราะว่าบางทีไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่มีก็ดีนึกออกไหมสำหรับคอเพชรตัวเนี้ยเออนี่ นี่เห็นปะ เออแค่นี้เลยนะก็มีสามอย่างที่ที่เข้าเข้ามาที่เหลือก็อย่างเดิมเออแล้วก็ข้อเสียที่ที่ที่โผล่มาก็คือ เออที่ผ่านมามันจะเป็นสาย มันจะเป็นสายทองแดงแต่รอบนี้ให้มาเป็นสายทองเหลืองแน่นอนนะสายทองเหลืองคุณภาพเขาจะต่ำกว่าสายทองแดงก็คือมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยมีน้ำมีนวลอ่ะมันจะแห้งพร่า มันจะพุ่งแบบแห้งพร่าคือคืออย่างนี้ผมไม่ได้จะมาบอกว่า จะต้องเสียเงินซื้อนะ แต่แต่ผมแค่จะมาเออเขาเรียกว่าแนะนำแล้วกันอืม เออเดี๋ยวนะคือคือถ้าเกิดว่าเนี่ยใครที่เออช่างมันเถอะเล่นไปเถอะไม่เป็นไรสายเดิมก็เล่นได้ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยก็ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าใครอยากจะเพิ่ม feeling ให้แบบให้ feel มันได้กว่าเดิมอ่ะ ผมจะนำสายเคลือบผมนะหรือสายเคลือบใครก็ได้แล้วกันเออเดี๋ยวจะหาว่าแบบหลอกขายนะแต่ว่าถ้าเกิดต้องการเปลี่ยน feeling อ่ะให้ใส่สายตัวทองแดงเพราะตัวเนี้ยมันเป็นสายทองแดงนึกออกไหมมันเป็นสาย เก้าสิบทับสิบ ก็คือทองแดงเก้าสิบทองเหลืองสิบเออนิกเกิล เออไม่เป็นไรมันเป็นสายทองแดงแล้วกัน อืมลองลองลองเอาตัวเนี้ยเปลี่ยนใส่ดูของล็อตนี้นะแม่งโคตร feel โคตรดีเลย เออแต่อันเนี้ยผมเอาสายเดิมมาเล่นให้ฟังก่อนมันจะได้ตรงปกเวลารับของนะเผื่อใครที่เอ่อไม่ไม่ต้องการไม่อยากเสียเงินเพิ่มนะฮะก็มันจะได้เป็น feel นี้มันจะแห้งพร่าหน่อยแล้วก็จะออก มันจะไม่ค่อยมีน้ำมีนวลนะฮะมันจะไม่มีความละมุนเออนึกออกไหม feeling การสัมผัสมันจะไม่ละมุน แต่มันได้อยู่นะครับแค่บอกอันนี้คือข้อเสียของล็อตนี้ที่ที่ผมลืมโฟกัสผมไปโฟกัสตรงอื่นนะแต่ว่าสายกีตาร์ไม่เป็นไรมันเปลี่ยนกันได้นะครับหรือว่าจะให้ดีไปเลยดีกว่าตัวนี้ก็ไปใส่ไอ้นี่เลย Eraser นะฮะชุดหนึ่งก็ หกเจ็ดร้อย บาทก็จบไปเลยนะครับอืมก็ได้แต่ว่าถ้าอยากจะ save หน่อย ก็ feeling พอๆกันก็ลองลองดูทีนี้ลองเปิดใจลองตัวนี้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ อ่าวันนี้สายตีคอร์ดอันนี้ Dreadnought ผมยังไม่ได้ set up มาว่ะ เอ๊ะหรือเซตแล้ววะ โหเตี้ยไปเว้ยเสียงมันจะบางหน่อยนะ อุ้ย ตั้งสายก่อน อืมอืม อ๋อเซตแล้วแต่ว่ามันเตี้ยไปหน่อยนะ มันบางไปหน่อยเพราะว่ามันเตี้ยไปหน่อยนะครับยังเซ็ตไม่ดี เป็นกีตาร์ all solid ที่ ถามว่า สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทอ่ะมันแพงไหมมันไม่แพงหรอกแล้วก็เอ่อตัวเนี้ยเป็นเป็นรุ่นที่เอ่อบอกต่อกันเยอะมากแล้วตามมาซื้อกันเยอะมากคือจุดมุ่งหมายของผมคือ พอเวลาคนซื้อไปอ่ะ อยากจะให้แบบเฮ้ยเล่นกีตาร์อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อสั่งร้านนี้มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเอาด้วยสิเนี่ยมันคือจุดมุ่งหมายของผมเลยมันจะลามมันจะทำให้แบบ มันจะมันจะกระจายไปเยอะมากการสั่งซื้อจะมาลุมตุ้มตั้มกันเยอะมากนะครับถ้าเราคุมคุณภาพไว้แล้วก็คุมราคาไว้ให้มันอยู่อย่างเงี้ยอืมนึกออกไหมมันคุ้มเงินนะครับซื้อได้เนี่ยเป็นรุ่นที่ที่ผมว่า ผมชอบนะแล้วเป็นโรงงานที่พรีเมียมที่สุดที่ผมทำมาแล้วนะครับเอ่อถึงค่าแรงเขาจะแพงหน่อยแต่ว่า พอถ้าเกิดเราอัดจำนวนเข้าไปอย่างเงี้ย เราสามารถเราสามารถคุยได้นะฮะคุณภาพเขายังคงเดิมแต่ถ้าเกิดพอจำนวนน้อยเมื่อไหร่อ่ะสั่งกับโรงงานนี้คือไม่ไหวนะครับยังไงก็หนักนะฮะยิ่งถ้าเป็นโคอะสั่งทำกับโรงงานนี้ถ้าเกิดทำแค่หลักสิบตัวนะโอ้โหทุนบานไปเกือบ สามหมื่น นะครับต่อตัวแต่ถ้าเกิดเราทำร้อยตัวอย่างเงี้ย มันก็หดเหลือ เหลือหมื่นกว่าบาทได้นึกออกไหมเออ แต่ยังอยู่ในคุณภาพเดิมเขาจะคุยง่ายขึ้นนะครับการคุยจะเปลี่ยนไปเออนึกออกไหมต้องมี power นะครับแต่ว่าผมอะไม่มีเงินอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามีผู้ช่วยนะครับเป็น อ่าเป็นเป็นบริษัทที่ที่เขาให้ยืมตังค์ <laughs> นะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพราะไม่งั้นผมทำราคาแบบนี้ไม่ได้นะฮะ อืม ไม่เอ่ยแล้วกันนะ อืม เพราะว่ามันใช้เงินมหาศาลเหมือนกันพอเวลาเราเพิ่มจำนวนเพื่อที่จะให้ราคา ของของสินค้าที่มันออกมาบางลงเพื่อที่จะมาแบ่งปันในราคานี้พอนึกออกไหมมันเป็นประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมหยิบ Dreadnought มาเล่นก่อนเออเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังแล้วกัน ผมก็มีแผนไว้ว่ามีคนถามมาเยอะว่าเราจะอัปเกรดอะไรได้บ้างสำหรับตัวกีตาร์ให้ให้เสียงเขาเอ่อดีขึ้นเหมือนตีบวกเหมือนเล่นเกมแล้วตีบวกอะนึกออกไหมอืมโอเคฝากด้วยแล้วกันนะมีของพร้อมส่งแล้วยังไงก็ก่อนสั่งลองถามมาก่อนแล้วกันบางทีถ้าเป็นแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะผมไม่ได้ตัดสต็อกนะบางทีมันลืมนะจะได้มีของส่งให้ตรงนะฮะโอเคฝากด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมแนะนำว่าพี่พี่เพื่อนๆซื้อได้อย่างสนิทใจนะครับไม่ต้องกังขาเลยซื้อได้แล้วผมไม่กลัว feedback ด้วยเพราะว่า มันเป็นรุ่นที่ขายแล้วจบไม่มีใครเอ่อ ไม่มี feedback ตามตูดมาเลยถึงมีก็เอา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็มีบ้างครับเพราะว่า บางที เสียงของเสียงในหัวของคนเราอ่ะมันความต้องการไม่เหมือนกันมันมีนึกออกไหมอืม โอเค โอเคฝากด้วยไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมา